Xiaomi 17T และ 17T Pro การเปิดตัวใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจในอาทิตย์นี้ เพื่อนๆในโลกเทคโนโลยี วันนี้เรามาพูดถึงข่าวล้ำค่าที่ทำให้เหล่าฟันธง Xiaomi ตื่นเต้นอย่างยิ่งใหญ่ก็คือการเปิดตัวรุ่นใหม่ของ Xiaomi 17T และ 17T Pro ที่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในอาทิตย์นี้ และเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้ใช้งานเครื่อง Xiaomi ในทั่วโลก เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ 2026 การเดินทางต่อไปของ Xiaomi T Series เมื่อเทียบกับการเปิดตัวของ Xiaomi 15T Series ที่เพียงไม่นานมานี้เหมือนว่า Xiaomi 17T Series กำลังมาถึงแล้ว XiaomiTime ได้พบว่า Xiaomi 17T และ 17T Pro ถูกปรากฏบนระบบฐานข้อมูล IMEI ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าเป็นรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในอนาคตใกล้ๆ เมื่อศึกษาข้อมูลจาก IMEI พบว่า Xiaomi 17T จะมีเวอร์ชัน Global ในรุ่น 2602 DPT 53G และรุ่นในอินเดียในรุ่น 2602 DPT 53i ส่วน Xiaomi 17T Pro จะมีรุ่น Global ในรุ่น 2602 EPTC0G และ 2602 EPTC0R แต่ข้อสังเกตอย่างน่าสนใจคือเลข 2602 ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันเปิดตัวของ Xiaomi 17T Series ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2026 ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ไกลจากวันนี้เลยทีเดียว HyperOS 3 และ Android 16 การเปลี่ยนแปลงในระบบปฏิบัติการ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่จบลงเพียงแค่นี้เท่านั้นในรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบปฏิบัติการของเครื่อง ซึ่งคาดว่าจะเป็น HyperOS 3 บน Android 16 ซึ่งเป็นรุ่นแรกของ Global ที่ใช้ HyperOS 3 HyperOS 3 เป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ประสบการณ์ในการใช้งานของผู้ใช้งานเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากขึ้น และการเปิดตัว HyperOS 3 บน Android 16 จะทำให้ผู้ใช้งานได้สัมผัสกับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชิป Dimensity 8500 และ 9500 การเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน เพิ่มเติมอีกประการหนึ่งคือการใช้ชิป Dimensity 8500 และ Dimensity 9500 ซึ่งเป็นชิปเรือธงรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดตัว แต่ก็คาดว่าจะเป็นชิปที่มีประสิทธิภาพสูง และจะทำให้การใช้งานของเครื่องมีประสิทธิภาพมากขึ้น สรุปและคำถามสำหรับการพูดคุย ข้อมูลที่เราได้รับมาเป็นเหตุผลที่ทำให้เหล่าฟันธง Xiaomi ตื่นเต้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญมากขึ้นเมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในระบบปฏิบัติการและการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของเครื่อง แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้มาก และเราอาจจะต้องรอเห็นว่า Xiaomi จะทำอะไรต่อไปจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะติดตามข่าวสารใหม่ๆจาก Xiaomi และนี่เป็นจุดที่เริ่มเกิดความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปคุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาพูดคุยกันในกลางคนรักเทคโนโลยีกันเถอะ